ครับต่อไปจะเป็นการ กำหนดค่า Object Snap นะครับ เพื่อใช้ในการเขียนแบบได้เร็วขึ้นนะครับ Object Snap จะเป็นตัว กำหนดนะครับ จุดเข้าของ ไม่ว่าจะเป็นของการ สร้าง จุดเริ่มต้นของลายนะครับ ของเส้นหรือว่าของวงกลม ตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าเราไม่มี Object Snap นะครับ เราจะไม่มีตัว เข้าถึง จุดที่เราต้องการได้นะครับ สมมุติว่าผมปิด Object Snap ออกนะครับ ผมปิด Object Snap ออกนะครับ มันก็จะไม่สามารถที่จะ จับที่ปลายเส้นได้นะครับ Object Snap จะเป็นตัวคำนวณ หาจุดปลายเส้นในการเข้า เขียน นะครับ นี่นะครับ สมมุติผม เขียนเสร็จแล้วนะครับ นี่ไหมครับ มันไม่จับที่ปลายเส้นให้ผม แต่ถ้าเมื่อไหร่ผมเปิด Object Snap นะครับ มันจะจับให้ผมทีนี้ นี่เห็นไหมครับ มันจะจับให้ เวลาเราซูมเข้านะครับ ปลายเส้นมันจะชนกันนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า ปลายเส้นนะครับ ทีนี้ในการตั้งค่า Object Snap นะครับ เขาจะตั้งยังไงนะครับ ให้เราพิมพ์ คำว่า O นะครับ ขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์ B นะครับ O กับ B 2 ตัวนะครับ แล้วกด Enter ครับ จะขึ้นการตั้งค่า Object Snap นะครับ เนาะอันนี้มันตั้งไว้แล้วนะครับ ถ้าใครอยากจะเคลียร์ก็ได้เคลียร์ all นะครับ หรือว่าอยากจะเลือกทั้งหมดนะครับ แต่ไม่แนะนำในการเลือกทั้งหมดนะครับ ให้เราเคลียร์ออกนะครับ ให้เราใช้ end point นะครับ end point ก็คือจุดปลายเส้นนะครับ จุดปลายเส้น mid point ก็คือกลางของเส้นนะครับ กลางของเส้น center นะครับ center ของวงกลมนะครับ center ของวงกลม quadrant quadrant ก็คือวงกลมจะมีอยู่ 4 มุมนะครับ มุมที่เป็น quadrant นะครับ เป็น 4 มุม เหมือนเวลาเราผ่าเค้กแบ่งเป็น 4 ส่วนนี่แหละครับ intersection ก็คือเส้นที่มันตัดกันนะครับ มันจะวิ่งไปหาจุดเส้นที่มันตัดกันให้ perpendicular นะครับ ตัวนี้เป็นเส้นที่มันตั้งฉากกันนะครับ tangent นะครับ และสุดท้ายก็จะใช้คำ parallel นะครับ ก็คือเส้นที่มันขนานกัน นะครับ บางคนอาจจะใช้ extension ด้วยนะครับเนาะ นี่ก็คือการตั้งค่า object snap นะครับ แล้วกดโอเคไปนะครับ object snap จะช่วยให้เรา จับจุด ที่เราอยากจะใช้ในการเขียนแบบได้เร็วขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมจะเขียนแบบ เอาเส้นตรงเส้นนี้นะครับ ให้ tangent นะครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้น tangent T A N G E N T ผมก็มาคลิกตรงนี้นะครับ นี่ tangent แต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับ ผมคลิกตรงนี้นะครับ มาที่ quadrant เห็นไหมครับ quadrant มันจะอยู่คนละที่กันนะครับ tangent กับ quadrant quadrant จะมีอยู่ 4 ที่นะครับ แต่ถ้าจากจุดนี้นะครับ ให้มันตั้งฉากก็มีครับเห็นไหมตั้งฉากกับวงกลมเห็นไหมครับ ตั้งฉากกับวงกลม เส้นนี้จะตั้งฉากกับวงกลมเห็นไหมครับ เส้นนี้จะมาที่ quadrant นะครับ ปลายของเส้น ส่วนปลายของเส้นนี้จะมา tangent นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามี Object Snap นะครับ จะช่วยให้เราหาจุดในการเขียนแบบได้เร็วขึ้นนะครับ